พิพิธภัณฑ์ ไวน์เล็กๆที่เมืองมิสเคท่าจอร์เจียครับ เป็นร้านอาหารที่เรามาทานเมนูเนื้อย่างกันที่นี่ครับ โครงสร้างของอาคารน่าจะเป็นอาคารสามชั้น แต่ลึกลงไปชั้นใต้ดินอีกสองชั้นนะครับถ้าจำไม่ผิด ห้องน้ำก็จะอยู่ที่ข้างล่างสุดไฮไลท์ของร้านอาหารที่นี่ก็คือทำเหมือนพิพิธภัณฑ์ไว้ข้างล่างสุดนะ แล้วก็จะทำกระจกให้มองทะลุเป็นชั้นๆลงไปข้างล่างนะ ก็จะเห็นโอ่งไวน์ที่ฝังอยู่ข้างล่างสุดนะ ก็จะทำให้ดูหวาดเสียวนิดๆนะ ก็เป็นการออกแบบในการจัดร้านอาหารที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเน้นให้ดูเป็นพิพิธภัณฑ์ไวน์นะก็จัดเป็นสตอรี่หรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับไวน์นะ ที่จริงก็น่าจะขายด้วยนะ แต่เราไปซื้ออีกที่หนึ่งนะ ที่นั่นคือโรงบรรจุไวน์นะ ซึ่งทำไปคลิปหนึ่งนะ ก็ลองไปติดตามดูนะ ก็มีทั้งไวน์แล้วก็บันดีนะ บันดีก็หมักถึง ยี่สิบห้า ปีนะ คนก็เสียว
หนังมันแห้งหนังมันแห้งลูกหนังมันลอกเปล่าเออหนังมันแห้ง
เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะ ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปดูว่าข้างล่างเขาจัดเป็นนิทรรศการแบบไหนกันบ้างครับ
ถ่ายได้เหรอ ถ่ายเห็นไหม
ก็มานั่งรอเข้าห้องน้ำกันข้างล่างนี้นะเขาก็จัดเป็นมุม ที่ เหมือนบ้านนะ ก็คือมาดื่มไวน์แล้วก็ทานข้าว ร้านนี้นอกจากมีไวน์แล้วเขาก็จัดได้ ค่อนข้างจะ ดูทันสมัยนะ ก็มีรูปเป็นงานศิลปะ อยู่หลายรูปแบบนะใช้ตกแต่งอยู่ข้างบนนะผมก็ถ่ายไว้อยู่ชุดหนึ่งนะ ว่าจะเอาไว้ทำ คลิปเกี่ยวกับงานจิตรกรรมอ่ะคือเป็นงานวาดของแนวทางยุโรปนะแล้วก็เป็นแบบโบราณของที่นี่นะก็เดี๋ยวถ้าว่างจะทำให้อีก คลิปสองคลิปนะงานจิตรกรรมประติมากรรมนะ มาดูส่วนที่เป็น จัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับ ไวน์บ้างนะ รู้สึกโอ่งดินเผาก็จะฝังไว้ในดินนะ ข้างล่างเป็นโอ่งไวน์ไหมครับเต็มเลยครับ ปี สองพันสิบสอง กับ สองพันสิบสาม นะน่าจะมีการก่อสร้างหรือว่าการขุดพบที่นี่นะเพราะว่าเห็นรูปแขวนอยู่ตรงข้างฝาเนี่ยน่าจะเป็นตอนที่กำลังก่อสร้างอาคารแห่งนี้นะ
ถ่ายไหม ไม่ได้ถ่ายใช่ไหม
ก็เป็นการสร้างเรื่องราวให้มันน่าสนใจมากขึ้นนะ ก็จะมีพวกเขาสัตว์พวก วิถีชีวิตที่เป็นพื้นบ้านนะ ทำให้ร้านอาหารนี่มีเสน่ห์ ขึ้นมาอย่างหนึ่งนะครับ คือนอกจากจะมาทานอาหารที่นี่ก็คือ มาดู เกี่ยวกับเรื่องราวของไวน์ที่อยู่ข้างล่างนี้ด้วยนะ จอร์เจียเป็นประเทศเล็กๆนะครับ อากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะหนาวเย็นนะ เพราะฉะนั้นองุ่นที่นี่จึงปลูกได้อย่างทั่วไปนะ ไปที่ไหนก็ ปลูกกันแต่องุ่นนะ เพราะเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่ปลูกได้ง่ายนะ ก็เป็นที่น่าคิดนะครับว่าประเทศไทยของเรามีผลไม้หลายชนิดนะ บางอย่างก็ล้นตลาดในบางฤดูนะ ก็น่าที่จะนำมาผลิตไวน์กันบ้างนะ ที่มหาลัยแม่โจ้ก็เริ่มที่จะ ไปอบรมให้กับ เกษตรกรที่อำเภอพร้าวนะให้ทำไวน์มะม่วงน้ำดอกไม้นะถ้าทำกันจริงๆก็น่าจะได้ไวน์ที่มีรสชาติดีแล้วก็ สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้อย่างหนึ่งนะก็นำเอาเรื่องดีๆมาฝากกับท่านผู้ชมนะ คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ลากันไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ